เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ พี่นิวซื้อไป 800 Robux แล้วใช่ไหมมันบอกว่าถ้าเกิดเราซื้อสิ่งนี้ เราจะได้เงินมาในเกมแบบไม่มีจำกัดนะคะ แต่ปรากฏว่าพอพี่นิวมาเช็คตังค์ตรงนี้นะคะ มันก็ขึ้นมาแบบปกติมากอะ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Anime Tycoon นั่นเองนะคะ ซึ่งใน map นี้เป็นการรวมตัวของการ์ตูนอนิเมะที่โด่งดังนะคะมาไว้ใน map นี้ map เดียวเลย ถ้าเกิดได้ยินคำว่า tycoon นะคะมันก็แปลว่าเรานะต้องมาทำการสร้างโรงงาน และแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาทำการสร้างโรงงาน หรือว่าสร้างบ้านของอาเนียไปเลยนะทุกคนนะนี่คือนี่อาเนีย Tycoon นะคะบ้านหรือว่าโรงงานของอาเนียนั่นเอง ก็จะมีตัวอาเนียนะคะนี่มายืนอยู่แบบตัวเบ้อเร่อเลยนะคะพอดีว่าพี่นิวคิดถึงอาเนียนะ ก็เลยมาเล่น map อาเนีย แล้วก็ทำการเคลมโรงงานไปเลยละกันนะ จะเห็นว่าด้านบนนั้นนะคะ มีอาเนียไปนั่งอยู่บนนู้นด้วยน่ารักมาก อันดับแรกเลยนะ เราต้องนี่เลยไปทำการสร้างเครื่องจักรนะเครื่องจักรมาแล้ว นี่คือเครื่องจักรอันแรกของเรา เครื่องจักรก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเราทำการซื้อสิ่งนี้นะคะอะไรเนี่ยด็อกดอปป้าอะไรเนี่ย150 Robux เรานะคะ ก็จะได้เครื่องจักรที่แบบว่าดีๆมา แต่ว่าเดี๋ยวเราขอแบบว่าไม่เสีย Robux ก่อนแล้วกันนะคะเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมเงินไม่ขึ้น เกิดอะไรขึ้น อ๋อ อย่าบอกนะว่า เราต้องไปกดเหรอ โอ้โห ต้องใช้เมาส์คลิกนะคะ นี่วัสดุถึงออกมา อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห มีแบบว่า auto ไหมเนี่ย พอวัสดุออกมานะคะ นี่เลย มันก็จะเงินขึ้นมานะคะ โอ้โห ขึ้นมาแบบนิดเดียวเองทุกคน เครื่องจักรอันต่อมาราคา 70 นะคะ 70 บาท อ่ะ ไปเอาตังค์ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้นะพี่นิวก็ไปเอาตังค์นะคะ ทุกคน แล้วก็อ่ะไป 70 บาทมาแล้วนะคะ นี่เลยก็จะเป็นเครื่องจักรสีฟ้า อุ้ยแต่ว่าเครื่องจักรอันที่2นี่คือ วัสดุออกมาเองเลยนะคะ เราไม่ต้องกด ต่อไปราคา 150อ่ะเราต้องทำการสร้างโรงงานของอาเนียให้เสร็จ แล้วเงินเนี่ยก็ขึ้นช้าเหลือเกินนะทุกคน ถ้าเกิดเราอยากให้เงินขึ้นไวเนี่ย เราก็ต้องมาทำการกดนะคะ นี่กดช่วยไปเลยนะทุกคนนะ โอ้โห อะไรเนี่ยทำไมเราต้องมากดแบบนี้ด้วย ไปดูตังกันนะคะ ตอนนี้เราได้มานะคะ เกือบ200 บาทแล้ว โอเค เอาตังมา แล้วก็มาซื้อเครื่องจักรอันที่3ฟึบได้มาแล้วนะคะ เครื่องจักรอันที่3ก็ดูใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะ ต่อไปเรามาซื้อกำแพงดีกว่านะคะกำแพงเริ่มมาแล้วนะทุกคนนะ ต่อไปเรามาสร้างสิ่งนี้ดีกว่านะ อะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นพื้นนะทุกคน ราคา 150 เป็นพื้นจริงด้วยนะคะ เอาแหละมาดูตังกันนะ อู้ได้มา600กว่า จัดไปทุกคน ได้มา600กว่าเลย แล้วก็เครื่องจักรอันที่5ของเรานะคะ ราคา600 ไป ว้าว รู้สึกว่าเครื่องจักรอันที่5นะ สวยมากเลยทุกคน ต่อไปเราไปซื้อกำแพงอีกดีกว่านะ ต่อเติมกำแพงขึ้นไปได้มาแล้ว อ๋อ จะได้เป็นเสามาแบบนี้ทุกคนนี่ เสาเริ่มมาแล้ว ตอนนี้นะโรงงานของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อยๆ แล้วก็อันนี้นะคะ ราคา 150 บาทคืออะไรไม่รู้อ๋อเป็นแค่กล่องเหรอฮะแค่กล่องนี้ก็150 บาทเลยเหรอต่อไปมาดูเครื่องจักรนี้กันดีกว่าฟึบอ๋อนี่เป็นเครื่อง QC หรือว่าเครื่องสแกนนั่นเองนะคะนี่ถ้าเกิดเรานะมีเครื่องสแกนเนี่ยเงินของเราก็จะขึ้นมาไวมากต่อไปมาดูเครื่องจักรราคา 1,000 ฟับโอ้โหเฮ้ยเครื่องจักรนี้สวยมากเลยทุกคนนี่จะบอกว่าเครื่องจักรนี้สวยจริงๆนะคะนี่เป็นเครื่องจักรที่ใหญ่มากแล้วก็ไปสร้างกำแพงขึ้นมาอีกนะคะมาโอ้โหตอนนี้กำแพงเริ่มสูงแล้วทุกคนนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโรงงานนี้มีกี่ชั้นอ๋อรู้สึกว่ามันมีให้เราซื้อชั้น2แล้วนะราคา 2,000 บาทแต่ว่าตอนนี้ตังค์เราไม่พอนะคะเราซื้อชั้น2ยังไม่ได้ตอนนี้เงินของเรานะคะขึ้นมาเป็น 2,000 กว่าแล้วอ่ะเอาตังค์ไปนะคะแล้วก็เอาเงินที่เราได้มาไปซื้อชั้น2ดีกว่ามาแล้วนะคะชั้น2รู้สึกว่าชั้น2เราเนี่ยได้เป็นพื้นมานะคะแต่ว่าเราต้องมีบันไดสิอ่ะบันไดราคา 1,500 โอ้ my god แล้วตอนนี้เราก็มีเงินพอที่จะซื้อบันไดขึ้นไปชั้น2แล้วไป บันไดนะคะว้าวบันไดดูดีมากตอนนี้นะโรงงานของอาเนียนะคะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันดีกว่านะว่าอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนราคา750มา คืออะไรอะว้าวเป็นป้ายไฟนะคะป้ายไฟหน้าโรงงานเขียนว่าอาเนียในขณะที่ลูฟี่นะคะก็มายืนมองโรงงานอาเนียอยู่นะเอาแหละทุกคนตอนนี้เราก็สะสมเงินจนได้ 10,000 กว่าบาทแล้วไปจัดไปนะคะแล้วเราก็เอาเงินนะคะไปสร้างอะไรก่อนดีมาแบบว่าใส่ไฟก่อนเลยกัน ไฟราคา 1,000 นะโอ้โหไฟมาเป็นแบบสปอตไลท์แบบนี้เลยนะเนี่ยไฟสว่างมากทุกคนอ่ะแล้วก็มาดูด้านนี้กันนะคะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะราคา 1,000 อุ้ยน้ำยาได้น้ำยามาแล้วทุกคนนะเดี๋ยวขอดื่มก่อนนะโอ้โหพอดื่มปุ๊บเป็นตัวม่วงปั๊บเลยแล้วก็จะวิ่งไวแน่นอนนี่เป็นน้ำยาวิ่งไวนะคะแล้วก็อันต่อมาคืออะไรโอ้โหวิ่งไวมากอ๋อก็จะเป็นอาวุธนะอ่ะมา2อันทีเดียวอันนี้ก็จะเป็นเหมือนธนูนะคะเป็นอาวุธธนูแล้วก็อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย ว้าวดูน่ากลัวมากเลยทุกคนนี่เป็นไม้กระทาหัวกะโหลกนะแล้วก็มาทำการสร้างประตูเซ็นเซอร์กันฟึบเผื่อมีคนเข้ามาในโรงงานเรานะคะอุ๊ยรู้สึกว่ามีเพื่อนเข้ามาเล่นแล้วหนึ่งนะตอนแรกพี่นิวอยู่คนเดียวใน map เลยนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เริ่มมีเพื่อนเข้ามาเล่นแล้วเฮ้ยรู้สึกว่าชั้นหนึ่งเราสร้างหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวเรานะคะมาสร้างชั้น2ต่อกันเนี่ยทุกคนมาอันแรกเลยที่สร้างคือสายพานโรงงานนะคะมาโลดโอ้โหรู้สึกว่าชั้น2นี้ราคาแพงเหมือนกันนะเนี่ยต่อไปก็จะเป็น เครื่องจักรชื่อว่า Anime Girl นะคะเป็นยังไงวะอุ้ยเฮ้ยทุกคนเป็นเครื่องจักรแบบเป็นแบบว่าเป็นอนิเมะเหมือนในเกมซากุระเลยทุกคนโอ้โหซากุระก็มานะนี่ซากุระมายืนเป็นเครื่องจักรนะคะเนี่ยต่อไปเป็นเครื่องจักร Anime Girl เหมือนกันราคา 4,000 ตังพออยู่นะนี่ค่ะ <laughs> ก็จะเป็นตัวละครอนิเมะ girl นะคะเหมือนในเกมซากุระอันนี้เป็นแบบนั่งนะจะบอกว่าชั้น2นี่คือเครื่องจักรเท่มากต่อไปมาซื้อกำแพงกันตังไม่พอนะคะทุกคนเมื่อกี้พี่นิวลงไปเอาตังมาแล้วนะไป โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหนี่มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรอ่ะใครรู้บอกด้วยนะต่อไปไปสร้างกำแพงกันตังพอไหมเอ้าตังไม่พออีกแล้ว <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเอาล่ะทุกคนพี่นิวคิดว่ามันจะช้าเกินไปเพราะฉะนั้นเรามาทำการซื้อสิ่งนี้ดีกว่านะคะนี่ money แบบ infinity นะคะเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อสิ่งนี้ในราคา800 Robux เราก็จะได้เงินมาสร้างโรงงานแบบไม่จำกัดนะคะไปเลยค่ะ800 Robux ยอมนะคะยอมจ่ายเอาตอนนี้พี่นิวก็จ่ายไปแล้วนะคะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะพี่นิวซื้อไป800 Robux แล้วใช่ไหมมันบอกว่าถ้าเกิดเราซื้อสิ่งนี้เราจะได้เงินมาในเกมแบบไม่มีจำกัดนะคะแต่ปรากฏว่าพอพี่นิวมาเช็คตังตรงนี้นะคะมันก็ขึ้นมาแบบปกติมากอะหมายความว่า800 Robux เราเดี๋ยวนะจะเสียฟรีหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไม่นะทุกคนเอาอย่างนั้นเลยเหรอนี่ map มันกินตังเราไปฟรีๆหรือเปล่าวะทุกคนไม่นะ800 Robux เลยนะทำไมถึงทำกับฉันได้ เดี๋ยวนะมาดูตรงนี้ก่อนนะทุกคนนี่จะเห็นว่าพี่นิวนะมีตังอยู่แค่ 17,000 บาททั้งๆที่ความจริงเนี่ยเราต้องได้ตังแบบไม่จำกัดนะคะหรือว่าได้ตังเป็นล้านๆเลยก็ว่าได้เดี๋ยวลองแบบว่า reset ตัวเองก่อนนะฟึบไปเนี่ยพอ reset ตัวเองปุ๊บนะคะมาดูกันว่าตังจะมาไหมโดยการมาเช็คตรงนี้นะคะมาดูกันตังก็เท่าเดิมนะคะไม่ได้มีความขึ้นมาแบบ infinity เลยนี่เราโดนแบบแกงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยทำไมทำแบบนี้ล่ะเฮ้ยต่อมามาสร้างเครื่องจักรอันสุดท้ายของชั้น2กันนะคะมาก็จะเป็นเครื่อง QC สแกนนั่นเองนะทุกคนอุ้ยรู้สึกว่ามันออกมาเป็นตัว Among Us เหรอเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนนี่มันโรงงานอาเนียหรืออะไรเนี่ยเฮ้ยดูสิออกมาเป็นตัว Among Us นะคะเดี๋ยวเรามาซื้อบันไดชั้น3กันนะคะโอเคมาแล้วทุกคนนะไม่แน่ใจว่ามีกี่ชั้นนะทุกคนแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเหมือนเราโดนหลอกนะคะนั่นแหละค่ะโดนเอาเงินไป800 Robux <laughs> ทำยังไงอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดพี่นิวออกจาก map ไปอ่ะแล้วพอเข้าใหม่อ่ะโรงงานมันก็จะไม่ save ให้เรานะคะแล้วจะบอกกับทุกคนว่าเครื่องจักรนะคะบนชั้น3ราคาเริ่มต้น 220,000 โอ้โหเดี๋ยวนะโดนแกงไปแล้ว800 Robux ตอนนี้คือไม่มีกำลังใจในการสร้างโรงงานอีกต่อไปต่อมาเรามาใส่ไฟชั้น2ก่อนดีกว่ามาอ่ะเป็นไฟสปอตไลท์สว่างสวยแบบนี้เลยนะคะรู้สึกท้อแท้หัวใจเหลือเกินว่าแต่ทำไมไฟมันสว่างจังเลยเฮ้ยดูหน้าพี่นิวดิขาวเกินไปหรือเปล่าเอาล่ะทุกคนพี่นิวว่าเราสร้างแค่นี้ก็พอนะเพราะว่ารู้สึกว่าเราโดนแกงไป800 Robux เราก็คงไม่มีกำลังใจในการสร้างแล้วอาเนียขอโทษด้วยนะที่เราสร้างโรงงานเธอไม่สำเร็จแล้วเธอเนี่ยก็ต้องเอา800 Robux มาคืนเราด้วยนะ <laughs> เอาล่ะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ พร้อมกับโรงงานอาเนียที่เราโดนแกงไปแล้วทุกคนนะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บตอนนี้มีตังค์อยู่ 30,000 บาทซื้ออะไรดี อันนี้คืออะไรอะชูลิเคนคืออะไรก็ไม่รู้ เหมือนกับว่าเป็นอาวุธดาวกระจายนะคะ นี่เป็นไงดาวกระจายปาไปไหนอะ ปาไปนู่น เดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงแล้วดาวกระจายก็จะมาติดตรงนี้ลองปาใส่ซากุระสิ ปึ๊บปาสิปาไป นี่ค่ะแล้วก็จะไปติดตรงตัวซากุระนะคะลาก่อนนะโรงงานอาเนียเราคงไม่เข้ามาในแมปเธออีกต่อไป
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!